ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะ วันนี้มาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเจ้ากล่องเนี้ยผมเคยซื้อมาแล้วกล่องหนึ่งได้เจ้าตัวกระบองเพชรมานะครับ ซึ่งคอลเลกชันเจ้าตัวซีรีส์นี้อันนี้เป็น Little Voyagers นะครับ Sweet Dream นี่เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือจะมี หก แบบด้วยกันนะครับ จะมีปลา มีแรคคูน มีกบ มีแมว แล้วก็มีแฮมสเตอร์ แล้วก็จะมีเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ ซึ่งก่อนนี้ได้เจ้าตัวกระบองเพชรมาแล้วนะครับ แต่ว่าลืมถ่ายนะครับ อันนี้ก็จัดมาอีกสองกล่องนั่นเองนะครับ ก็มาจากร้านเดิมนะครับ ร้านนี้นี่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าสั่งกับเขาบ่อยก็เลยเอาขึ้นให้เขาดูนิดนึงนะครับ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าเราได้เจ้าตัวอะไรนะครับ พามพามพุ่ม อันนี้เหมือนจะมีการ์ดด้วย อ่า ปึ๊บ ข้างในนะครับ จะมีซองกันชื้นนะ แล้วก็อย่างที่บอกเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตัว เห็นไหม นี่เห็นไหม หก ตัว แล้วก็อันนี้นะครับ ที่เราได้ก็คือ แรคคูน นี่ แรคคูน แรคคูน นี่แล้วก็จะแบบเป็นแบบภาพรวมนะ แบบเก๋มากเลยแบบน่ารักนะครับ อันนี้เขาจะแบบ เฮ้ย มีแบบ มีแบบข้อความมี text ให้อ่านด้วยนะ นี่แล้วก็จะแบบเป็นหน้าแรคคูน นี่นะ เท่ปะ อ่า อันนี้ก็จะแบบมีแบบให้อ่านนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยอ่านแล้วกันนะครับ อันนี้มา unbox ให้ดู อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ จะเป็น Pop Mart กับ Coarse นะครับ วัสดุเป็น พี วี ซี กับ เอ บี เอส นะครับ มาห้ามเด็กต่ำกว่า สาม ขวบเช่นเคยนะครับ อ่ะ มาแกะดูเจ้าแรคคูนกันดีกว่า ฮึบ เฮ้ย แบบงานมันดีอ่ะ ดูดิ ดีปะ เฮ้ย ที่สำคัญนะ ทั้งหมดทั้งมวล ไอ้ของพวกเนี้ย แม่งเรืองแสงอ่ะ เออ นี่แหละ จุดเด่นของเขานะครับ นี่ แรคคูน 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 อ่ะ มาแกะกล่องต่อไปดีกว่า ฟาบ พึบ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  พึบ ยังไม่ดู พึบ ปั๊บ มา ได้เป็น นี่ แฮมสเตอร์นะครับ การ์ดด้านหลังจะเป็นเหมือนกัน แบบนี้ นี่ แล้วก็การ์ดเขาเจ๋งมากเลยดูดิ เป็นแบบแฮมสเตอร์ นี่ ก็จะมีแบบ text ต่างๆให้เราอ่านด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ แวบ เฮ้ยแบบเห็นนะเป็นแบบเป็นเน็กไทด้วยนะเท่อะ แล้วก็เป็นแบบ นอนแบบง่วงนอนงอนี่ น่ารักเชียร์นี่ วางให้ดู
แล้วก็ความพิเศษของเจ้าซีรีส์นี้นะครับ มันจะเรืองแสงได้ครบทุกตัวเลยนะครับ ทั้ง หก ตัวเนี่ยเรืองแสงได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ลองเปิดไฟให้มันอมแสงสักนิดนึงก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็ลองปิดไฟสังเกตดูนะ มันจะค่อนข้างจะเรืองแสง แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะ จะเป็นบริเวณที่มันเป็นผิวสีเขียวๆของเขานั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการ unbox ของเล่นจาก Pop Mart วันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ